คลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการทอดไข่ดาวโดยให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะคะ ขั้นแรกเราต้องตอกไข่ก่อน อืม ตอกเสร็จแล้ว เราก็ นำภาชนะ ที่รองไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ แยกกัน นี่เขย่าเล็กน้อยนะคะไข่ขาวก็จะค่อยๆลงไป ด้านล่าง สำหรับ คนไหนที่มีขวดน้ำพลาสติก ที่กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะอันนั้นก็เอามาดูดไข่แดงขึ้นมาได้มันก็จะแยกไข่ขาวไข่แดงได้นะคะ นี่หลังจากแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากแยกแล้วอันนี้จะเป็นไข่แดง ก็เปิดเตาได้เลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป รอน้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปก่อน หลังจากนั้นตามด้วยไข่แดงที่เราแยกไว้แล้วนะคะ เราลดความร้อนลงเพื่อที่ด้านล่างจะไม่ไหม้นะคะ ไข่แดงก็จะอยู่ตรงกลางมันก็จะสวย ถ้าใช้ไฟแรงไข่ดาวจะไหม้นะคะ สักพักก็ปิดเตาได้ แล้วก็ตักได้เลย ค่อยๆแซะ อืมมันก็จะได้ไข่ดาวสวยมาก อ่า ไข่ดาว เสร็จแล้วค่ะ